เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวหุบหุบโผโผมันทำหัวหุบหุบโผโผ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกวันแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเอิญจะมาสอนกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูเอิญจะพาเด็กๆไปทำอะไร เราไปดูกันเลย เราไปเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเอิญจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยใช้นิ้วมือของเรานั่นเองค่ะ เราจะใช้ทั้งมือเลยนะคะ เด็กๆ ไปดูกันว่าคุณครูเอิญจะพาเด็กๆไปวาดรูปอะไรค่ะ ก่อนอื่นเราจะใช้นิ้วมือ วางบนใบงานของเรานะคะ ให้เด็กๆเอียงมาประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวของอะไรนะ เด็กๆคอยดูนะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอวาด ตามนิ้วมือของเรานะคะ ส่วนตรงนิ้วก้อยเราเว้นไว้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ตรงนี้ เว้นไว้แบบนี้นะคะ เด็กๆ เราก็วาดมาแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้เราจะเอาไว้วาดเป็นหัวของนกนะคะ แล้วเราก็จะวาดขาของมันนะคะ
这次我真的睡着了。
นี่เสร็จแล้วเด็กๆคิดว่าอะไรเอ่ย ฟลามิงโก้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูเอิญขอลงหมึกเป็นสีชมพูนะคะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีเป็น ฟลามิงโก้ของเราคือสีชมพูใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีนะคะ ค่ะ นี่ครูเอิญก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ คุณครูเอิญจะรอเด็กรอชมผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูเอิญหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับกิจกรรมที่คุณครูเอิญเอามาให้เด็กๆเล่นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอิญก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย